คุณเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมคนที่ประโคมใส่ของแบรนด์เนมทั้งตัว บางครั้งกลับไม่ใช่คนที่มีเงินมากที่สุดในห้อง นั่นก็เพราะว่าในโลกใบนี้ การดูรวยมันทำได้ง่ายมากครับ แต่การรวยจริงและรวยจากข้างในมันทำยากเหลือเกิน หลายคนทำงานตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อต เพียงเพื่อแลกเงินมาซื้อกล่องพัสดุสีน้ำตาลกองพะเนินเทินทึก ไว้ตามมุมบ้าน กลิ่นของกระดาษใหม่และเทปกาวที่ยังไม่ได้แกะ มันเป็นรอยร้าวของความอยากที่ไม่มีวันจบสิ้น มินรู้ไหมครับว่า เสียงแควกตอนกรีดคัตเตอร์ลงบนกล่องพัสดุเหล่านั้นน่ะ มันคือเสียงแห่งความสุขเพียงชั่ววินาทีเดียว ที่คนเราพยายามซื้อมา เพื่อถมหลุมดำในใจที่กว้างเท่ามหาสมุทร คุณซีเคพูดได้ตรงใจพี่มากครับว่า คนเหล่านี้ไม่ได้ต้องการของที่อยู่ในกล่องหรอก แต่เขาต้องการสารความสุขที่ชื่อโดปามีน ซึ่งมันฉีดพล่านในสมองตอนที่รู้สึกว่า ฉันได้เป็นเจ้าของสิ่งนี้แล้ว ยิ่งคุณพยายามทำตัวให้หนัก แบกของหรูหราให้ดูเยอะ ใจคุณกลับยิ่งเบาหวิวและเปราะบางลงเรื่อยๆ ลองถามตัวเองดูนะครับว่า ทุกวันนี้คุณกำลังเป็นเจ้าของสิ่งของเหล่านั้น หรือสิ่งของเหล่านั้นกำลังล่ามโซ่คุณไว้ เป็นทาสที่ต้องคอยปรนนิบัติมันอยู่ตลอดเวลา สัมผัสของหนัง กระเป๋าแบรนด์เนมที่เย็นเฉียบและเรียบลื่น มันดูดีนะ แต่มันไม่เคยให้ความอบอุ่นใจที่แท้จริงได้เลย ถ้าข้างในใจคุณยังร้อนรน เพราะหนี้บัตรเครดิตที่กำลังไล่หลังมาติดๆ การดูรวยมันเหมือนการใส่หน้ากากไปงานเต้นรำครับ ยิ่งหน้ากากสวยและวิจิตรเท่าไหร่ คุณยิ่งจะกลัวที่จะถอดมันออก เพราะลึกๆ คุณกลัวคนจะเห็นความธรรมดาที่ว่างเปล่าของตัวเอง รหัสลับของคนรวยจริง ๆ คือการทำให้ชีวิตเบาที่สุด ไม่ใช่แบกให้หนักที่สุด และถ้าคุณอยากรู้ว่ามหาเศรษฐีเขามีเทคนิค hack ใจ ให้หลุดจากคุกแบรนด์เนมที่ไร้กรงขังนี้ยังไง ฟังคลิปเต็มได้ที่ hackธรรมครับ แต่สิ่งที่น่ากลัวกว่าการไม่มีเงิน คือการที่คุณไม่รู้ว่าจริง ๆ แล้วคุณเป็นใครกันแน่ ในวันที่ของหรูหราพวกนี้หายไปจากชีวิตคุณ